สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่น่ารักทุกๆท่าน วันนี้เรามาถ่ายให้ดูนี่ค่ะ นี่นะคะ จะซูมก่อนนะคะ ซูมให้เพื่อนๆเห็นใกล้ๆนะคะ นี่นะคะเพื่อนๆรังนกค่ะเพื่อนๆ นี่นะคะ มาทำรังอยู่นะคะ ตรง หลังคาบ้านเราเลยนะคะ มีครั้งหนึ่งนะคะ มี น่าจะหลายเดือนแล้วเนาะก็เคยถ่ายให้ดูเนาะว่ามีรังนกนะคะ มาทำรังอยู่นี่นะคะ ทำรังแล้วก็คลอดลูกอยู่นี่เนาะ เราก็เอาออกทีนึงแล้วนะคะเพื่อนๆเอาออกไปแล้วนะคะสอยเอาไปไว้ที่อื่นเนาะให้เขาไปอยู่ที่อื่นนะคะ นี่ก็มาทำรังอีกแล้วนะคะเพื่อนๆไม่รู้จะทำยังไงคะจะทำยังไงดีเนาะ ก็มาทำรังมันก็เนาะ เราก็เห็นเขามีรังอยู่เราก็ กลัวลูกเขาร่วงอะไรอย่างเงี้ยเนาะเราก็ไม่กล้าเอาออกอีกนะคะเนี่ย ต้องใช่ค่ะเพื่อนๆมีสองรังเลยค่ะ ตรงนี้ก็เริ่มอีกแล้วนะคะเนี่ย ถ่ายให้เพื่อนๆได้ดูนะคะ นี่นะคะ เริ่มอีกแล้วอีกรังหนึ่งแล้วค่ะเพื่อนๆจะทำยังไงดีเพื่อไม่ให้นกมาทำรังตรงนี้แล้วคะเพื่อนๆมีวิธีไหนบ้างคะ มันก็เอาหญ้ามาเนาะทำรังนะคะมันขนมาแล้วก็มันก็ตกนะคะ ตกทุกวันเลยค่ะเราก็ต้องกวาดทุกวันนะคะ เราจะย้ายรังไปไว้อีกเราก็กลัวมันจะร่วงนะคะไม่รู้ว่ามีไข่หรือเปล่าเนาะ ทำยังไงดีเนาะเพื่อนๆช่วยแนะนำหน่อยนะคะ นี่นะคะตรงชายคาบ้านเลยค่ะ ใครมีวิธีบอกหน่อยค่ะเพื่อนๆทำยังไงไม่ให้มาทำรังตรงนี้ได้นะคะตรงหลังคาบ้านได้นะคะ นี่นะคะ เป็นรูเลยนะคะนู่นนู่นน่ะ เราจะ ทำยังไงสอยไปไว้ตรงอื่นใช่ไหมคะ ดีไหมเนาะ ทำยังไงดีเนาะ นี่นะคะนู่น เป็นรูเป็นรูไปเลยนะคะนู่นนู่น กลัวลูกเขาจะตกเนาะเราก็ไม่กล้าสอยนะคะเราจะต้องมีบันไดเนาะบันไดปีนขึ้นไปเนาะ ค่อยๆปีนขึ้นไปแล้วก็เอาไปไว้ ตรงที่ใหม่ใช่ไหมคะเพื่อนๆถ้าเราสอยเนี่ย ลูกก็จะตก กลัวมันจะตายเนาะเพื่อนๆเนาะ ต้องหาบันไดนะคะ หาบันไดมาปีน เอาย้ายไปไว้ที่อื่นเนาะ ที่ไหนก็ไม่ทำนะคะ มาทำตรงชายคาบ้านนะคะ เอาออกแล้วเนาะตอนนั้นกำลังเริ่มก่อรังแล้วก็เอาออกแล้วไม่มีตัวนะคะ เอาออกแล้วเขาก็มาสร้างใหม่ค่ะเพื่อนๆจ๋าเราจะทำยังไงดีเนาะ บ้านใครเป็นอย่างนี้บ้างคะ ช่วยแนะนำหน่อยนะคะ ว่าเรามีวิธีไหนบ้างที่ไม่ให้นกมาทำรังอยู่ชายคานะ ค่ะคลิปนี้ก็ไปแค่นี้นะคะ เพื่อนๆมาถ่ายให้ดูว่าเราจะทำยังไงนะคะ ใครมีวิธีก็บอกหน่อยเนาะ สวัสดีนะจ้า เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ